โพสทีวีเป็นสื่อที่เชื่อถือ ให้รักทองแก้วผู้อำนวยการ
จังหวัดลพบุรีประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจและภาคเอกชนเพื่อบูรณาการการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายรัฐบาลในทุกมิติของจังหวัดลพบุรี วันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา เก้านาฬิกาที่ห้องประชุมทานตะวันชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการจังหวัดหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานจังหวัดลพบุรีครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมได้รับทราบถึงการคาดหมายลักษณะอากาศประจำเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และรายงานสถานการณ์น้ำประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของจังหวัดลพบุรีพร้อมมีการรายงานผลการดำเนินงานและติดตามการขับเคลื่อนการดำเนินงานตามนโยบายสำคัญของรัฐบาลในพื้นที่จังหวัดลพบุรีได้แก่ภารกิจด้านสังคมภารกิจด้านความมั่นคงภารกิจด้านเศรษฐกิจและภารกิจขององค์กรอิสระซึ่งก่อนเริ่มการประชุมได้มีพิธีมอบโล่เชิดชูเกียรติผู้ได้รับการคัดเลือกเป็นคนดีศรีจังหวัดประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของจังหวัดลพบุรีจำนวนสองรายพิธีมอบเกียรติบัตรการคัดเลือกสิบสุดยอดชุมชนต้นแบบเที่ยวชุมชนยนต์วิถีประจำปีงบประมาณพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนหนึ่งรายพิธีมอบใบรับรองมาตรฐานผลิตภัณฑ์ชุมชนมผชจำนวนห้ารายพิธีมอบรางวัลให้แก่ผู้ร่วมตอบแบบสอบถามโครงการสำมะโนประชากรและเคหะพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยตนเองผ่านช่องทางออนไลน์จำนวนสิบรางวัลจากนั้นสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดลพบุรีได้ติดเข็มกลัดหัวใจสีฟ้าให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อให้ผู้ที่ติดหัวใจสีฟ้าระลึกถึงความโหดร้ายของผู้กระทำการซื้อขายมนุษย์และแสดงเจตนารมณ์ร่วมรณรงค์ต่อต้านการค้ามนุษย์ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เน้นย้ำเกี่ยวกับการเตรียมรับน้ำในช่วงฤดูฝนโดยให้สำนักงานเจ้าท่าภูมิภาคจังหวัดลพบุรีอำเภออปทและปภบูรณาการเก็บผักตบชวาในแม่น้ำลพบุรีนอกจากนี้ยังสั่งการให้สำนักงานปศุสัตว์และหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ดูแลช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคเนื้อและโคนมของจังหวัดลพบุรีที่ราคาตกต่ำอีกด้วยมิสเตอร์โทนี่รายงาน
ขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรี
สนับสนุนข่าวโดยบริษัทมโหฬารเบเกอร์และไอคาวาน่าคาเฟ่ร้านรุ่งรัศมีโลกแห่งของเล่นเด็กมีมาตรฐานมอก.